บ้านนู้นเหรอ เดี๋ยวผมลองสำรวจดู ผมไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะ จะตายแล้วเฮ้ยมันออกไปแล้ว โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับผมนะอาจ Roblox บ่อยหน่อยช่วงนี้เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นบ่อยนะครับ โอเค ผมเจอ map อยู่หน้า feed ผมนะครับ ชื่อว่าแรม10นะครับ มีความรู้สึกว่านี่จะต้องเป็นเกมผีอย่างแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมลองอ่านดูแล้วเนี่ย มันต้องเป็นเกมผีแน่ๆเลย ลองดูไหมนะก็น่าจะได้อยู่มั้งทุกคน <coughs> โอ้ my god เปิดมาก็เอาเลยเหรอ ฮะ มีคนร้องเพลงด้วย อ้าว ผมหลอนป่ะน่ะ ไปด้วยได้ป่ะ โอเค ไปกับทุกคนนะครับ ขาดแค่ เอ้า อะไรครับเนี่ย ไปดิ ไปด้วยดิ ไปด้วย ไปหลายคนนะ ผมว่าเกาะกลุ่มกับเพื่อนไม่เสียหาย เหี้ยเอากูเลยปะเนี่ยทำไมรู้สึกแบบใจเต้น มันเล่นยังไงผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกเลยนะ ขออนุญาตจิบน้ำ เฮ้ยทำไมมันเป็นคัตเตอร์วะ ไอช่องเก็บของเราว่าเอาแล้วทำไมกูยังขยับไม่ได้เนี่ย ยังได้ยินเสียงคนอื่นแล้วนะ คอมกระจอกอะโหลดนานอะกู เฮ้ย อ๋อโอเค เดี๋ยวนี้มันอัปเดตแล้วเนาะทุกคนเนาะ แชทเป็นแบบว่า คนที่อายุใกล้เคียงกันเท่านั้นนะครับ โอเคผม ขอบคุณเลยอะ อ้าว แชท ชิป ไป
ออนเป็นอะไรออน
เฮ้ย ออนไหน ไหนว่าออน ออนเจ็บ เอา เหี้ยเอ้ย ตายซะ
มึงก็ดูแลแม่และน้องดีๆแล้วกันนะ
เฮ้ย เป้าหมาย
แล้วมึงจำเอาไว้นะไอ้ไผ่
ไปตรวจ สภาพของน้องสาวของคุณ อันนี้ผมมาตรวจน้องสาวผมแล้วนะครับ
ยังไงมึงก็ต้องโดนฆ่าทีละ
เสียงอะไรวะ
เชี่ยวอน
เฮ้ย ไปดิ ไปดิ ไปดิทุกคนเอาดิ เอาดิ เปิดได้ปะ ลูกล็อก ลองไปตู้อื่น ลองไปตู้อื่นดูน้องๆ เฮ้ย มึงจะไปล็อกเพื่อนทำไมเล่า เปิด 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 เปิดดิ หลายคนแล้วไม่เหนื่อยกูเหนื่อยว่ะ ใช่เปล่าให้ออกมาหรือเปล่าเนี่ย รอกูแน่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เข้ามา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  อะไรวะ มันเป็นใครมาจากไหนก่อน อุ้ย เฮ้ย เป้าหมายไปที่คลินิกก็พบหาบ้านเพื่อน อุ้มยังไงอะ เฮ้ย นั่นไงมาจากข้างล่าง เชี่ยกูโดนจากข้างล่างใช่ไหมกูโดนตีจากข้างล่างใช่ไหม มันเล่นยังไงเลยน้อง ไปดิ เอานี่ไปก่อนดิใช่ไหม ทุกคนต้องเข้ามาในนี้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วเราจะตายเพราะผีข้างล่าง งั้นเราเอางี้ดีกว่า ไปตีกับผีไหม เอากูเดินมาคนเดียวเหรอ มันจะตายแล้วนะไอ้คนนั้นน่ะ เนี่ยเดินไปเรื่อยดี ออกไปที่ข้างนอกเลยดีกว่าไป ไป เก่งนักแน่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ชิบหาย เอาเกิดใหม่ได้นี่ เกิดใหม่ได้ทุกคนอย่าไปกลัว นะ โอ้ เฮ้ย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  โอ้ ตาย ชิบหายแล้วไง คุณสามารถค้นหาบ้านเพิ่มเติมเพื่อหาไอเทมได้นะครับอ้าวสตรอเบอรี่มอ อุ้ย เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมันเล่น ยากจังไอเกมเคี้ยนี่ เอา โซนตีละ เออค้นหาบ้านเพิ่มเติมก่อนดีกว่าจังหวะนี้ เออมันตายแล้วมันตายแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอ้โห มึงเอ๋ย เชี่ยเล่นโคตรยากมันทำไมรุมอย่างนี้วะ เกมอย่างนี้มึงพัฒนามาให้ไข่ครับเนี่ยแล้วทางมันล็อกไงข้างนอกอะไปไม่ได้เนี่ยอุ้ย อู้ เฮ้ย ไปบ้านนู้นได้ปะวะ วิ่งได้วิ่งได้ ไปบ้านนู้นไปบ้านนู้น ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไม่ช่วยกูเล่า เออขอบคุณ ปิดประตูก่อนไหม โอ้เปิดไฟยังไงเนี่ย โอ้มืดจังวะ แล้วจอกูฝ้าด้วย เปิดไฟเปิดไฟ โอ้เฮ้ย กูจะตายแล้วนะ สำรวจบ้านเร็ว เล่นยังไง โอ้โห ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเล่นยังไงผมไม่เคยดูด้วยไง เอาเว้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคนนี้เขาออกเนี่ยผมก็จะออกนะผมบอกให้เลย เฮ้ยอุ๊ย ไอ้เชี่ย จะตายแล้วไอ้เหี้ยมันออกไปแล้ว ไอ้น้อง บ้านนี้ก็ไม่มีของอ่ะ เฮ้ย แรม10อู้ฟ้าผ่าอีก โอ้โหเดินตามกันมาเป็นขบวน เอาเชี่ยมันไม่มีไฟว่ะ ห้องนี้มันเข้าไปไม่ได้ไม่มีไฟนะครับทุกคน แล้วผมมองไม่เห็นเอ้า กูจะตายเอาแล้วนะ เฮ้ย โหมืดจัดเลย เอ้าเชี่ยตาย มันตีจากข้างล่างบ้านได้ยังไงก่อน เอาเหี้ยเขาออกกันหมดละ กูออกด้วยดิ ออกด้วยน้องคนเขาหนีกันหมดเลยอะนั่นน่ะดิงง <laughs> โอ้โหคนโหวตแค่นางรำยังดูโอเคกว่าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวคลิปนี้เล่นยังไงวะเนี่ยหรือว่าเกมนี้ผมสามารถไปเปิดเล่นกับคนดูหรือว่าไงได้หรือว่าไงไว้เล่นแบบเวลาเราไลฟ์ไหมเกมนี้ดูแล้วไม่ work เนี่ย ดูแล้วไม่ work ว่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยไปหาเกมอื่นเล่นวันนี้มาประมาณนี้ก่อน นะบ๊ายบายครับผมแนะนำได้นะเกมอะไรแต่เกมนี้ก็ผมก็กลัวไงผมเลยออกมาก่อนไงเอาตรงก็กลัวผีแหละบ๊ายบายทุกคน
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's